ดูดวงส่วนตัวสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ หรือจะแอดผ่านทาง ไอ ดี ไลน์ ชโย underscore stone ก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ให้กับคนรอรักเก่านะคะ ประจำเดือนตุลาคม เป็นคิวชาวมีนนะคะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศี การแบ่งวันที่ค่ะ ได้ทั้งแบบตะวันตกและไทย แต่ว่าจะต้องเลิกกันขาดแล้วนะคะ ถ้าคุณแค่ทะเลาะกันให้ดูดวงคนมีคู่ไปก่อนนะคะ กองแรกจะเป็นตัวตนของคุณมีนนะคะ กองที่สองเป็นตัวตนคนรักค่ะ แล้วก็บทสรุปนะคะ ท้ายสำหรับขึ้นเป็น The Temperance นะคะ อันนี้ถือว่าดีเลยนะ อ่า เป็นการปรับสมดุลนะคะ การสามารถที่จะเยียวยาจิตใจตัวเอง แล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ มาเริ่มจากพลังงานของคุณนะ อ่า ใบแรกของคุณนะคะ ขึ้นมาเป็น The Star ค่ะ กลับหัว คุณเองอะนะคะ ก็มีบาดแผลทางจิตใจอะค่ะ ที่ต้องเยียวยา และเมย์ก็มองว่าคุณทำได้ดีนะคะ ตอนนี้เนี่ยตัวคุณเหมือนกับอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ กลับมาเป็นตัวของตัวเองในระดับที่ อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วอะนะคะ ก็ยังเหลืออีกนิดหน่อยที่คุณอาจจะต้องใช้เวลานะคะ พลังงาน The Moon กลับหัวแล้ว จุดต่ำสุดผ่านไปแล้วค่ะ ความไม่สบายใจอะไรต่างๆนะคะ รวมถึงความไม่ชัดเจนด้วย ตัดสินใจเลิกกันนะดีที่สุดนะคะ ถึงแม้ว่าเราก็อาจจะเหมือนกับบาดเจ็บนะคะ มีแผลบ้างนะคะ Empress ที่กลับหัว แต่เมื่อให้เวลาพอสมควรคุณก็จะกลับมาเป็นคนเดิมนะคะ แล้วก็ The Fool กลับหัวค่ะ คุณเริ่มมีความคิดที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ แต่ก็อาจจะยังไม่ได้มั่นใจเท่าไหร่นะคะ ก็ทุกอย่างจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ มาดูทางฝั่งคนเก่านะคะ สี่ถ้วยกลับหัวค่ะ ช่วงนี้ตัวเขาเองก็รู้สึกอัพเซตแล้วก็เหมือนปฏิเสธในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะกับเราหรือว่ากับใครอะค่ะ ช่วงนี้เขาน่าจะสนใจเรื่องของตัวเองมากกว่านะคะ พลังงานสามคทา การสร้างความมั่นคงนะคะ หรือว่าการ move on นะคะ มีห้าถ้วยด้วย เขายังเสียใจอยู่นะ ยิ่งถ้าเขาเป็นฝ่ายที่ทำผิดต่อคุณเมย์มองว่าเขารู้สึกสำนึกผิดนะคะ แล้วก็มีเจ็ดคทา ชีวิตค่อนข้างจะยากลำบากค่ะ ช่วงนี้เหมือนกับต้องใช้แรงกายแรงใจเยอะนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยลุกขึ้นมาแล้วก็เดินหน้าต่อได้นะ มีพลังงานสามถ้วยนะคะ เมย์มองว่าคุณทั้งคู่น่าจะใช้เวลากับครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงนะคะ เพื่อเยียวยาจิตใจ มี Justice ด้วย เดี๋ยวในอนาคตนะคะ มองว่าน่าจะได้มีโอกาสได้เคลียร์กันนะ ถึงอะไรที่มันยังคาใจกันอยู่ Hierophant กลับหัวนะคะ ต่างคนต่างเป็นช่วงเวลาที่ตั้งหลักนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้มีความสัมพันธ์ใหม่นะคะ แล้วก็มีคิงถือดาบที่กลับหัว จริงๆความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะเต็มไปด้วยอารมณ์นะคะ อาจจะมีคำพูดแรงๆใส่กัน ก็ตรงนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เลิกกันก็ได้ บางทีอาจจะยังไม่ได้ไตร่ตรองนะคะ ในเรื่องราวของการที่จะจบความสัมพันธ์ แต่ว่าเลิกกันด้วยคำพูดนะคะ อารมณ์ความรู้สึกนะ ทำนายต่อนะคะ Oracle ค่ะ Trust นะคะ มี Let your friend help you แล้วก็มี Attraction ค่ะ ก็จริงๆคุณสองคนเนี่ยนะคะ ถ้ามีโอกาสได้ return เนี่ย มันก็ยังไปต่อกันได้นะคะ เพราะว่าคุณยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันอยู่นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่จะเริ่มกันใหม่เนี่ย มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกว่าเดิมนะ สามารถที่จะไว้เนื้อเชื่อใจกันได้ ไม่มองว่าคนที่คุณรู้จักนะคะ เพื่อนคุณนะคะ หรือว่าครอบครัว น่าจะเป็นส่วนช่วยที่ทำให้คุณได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ เขาอาจจะมองเห็นว่าคุณสองคนยังรักกันอยู่นะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำต่อเลยนะคะ เนี่ยค่ะ Helpful People ขึ้นมาตอกย้ำพลังงานของบุคคลที่สามนะคะ ที่จะเข้ามาช่วยให้คุณได้ปรับความเข้าใจ แล้วก็มีโอกาสนะภายในหนึ่งเดือนข้างหน้านะคะ มองว่าน่าจะมีแบบการเคลื่อนไหวอะไรบางอย่าง การรับรู้ข่าวสารของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ No need to worry นี่ก็หมายถึงว่าไม่มีอะไรต้องวิตกกังวลนะคะ ปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะ เมื่อถึงเวลาว่ามีการกลับมานะคะ หรือว่าการขอเคลียร์ใจอ่ะ ก็ให้คุณตัดสินใจไปตามความรู้สึกได้เลยนะคะ วันนี้เราจะปิดท้ายกันที่ข้อความจากคนรักเก่านะคะ อาจจะเป็นเราบอกเขาหรือว่าเขาฝากมาบอกเรานะ I dream about future with you ฉันยังคิดถึงอนาคตของฉันและเธอ เนี่ยค่ะ ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ ก็ถ้าใครชอบความทำนายนี้พิมพ์น้อมรับได้เลยนะคะ ใครอยากจะเช็คดวงส่วนตัวสามารถสอบถามข้อมูลได้นะคะ ผ่านทางไลน์เนาะ ก็ไลน์ขึ้นให้ข้างล่างนะคะ ตรงน้องหมีนะคะ เขียนว่าชโย underscore stone นะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่สะดวกจะพิมพ์ก็สามารถแอดผ่าน คิว อาร์ code ที่ขึ้นให้ตรงต้นคลิปได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ